TOSTEM Studio นะครับซึ่งเป็นโชว์รูมอันแรกในในอีสานนะครับ ซึ่งตอนนี้ ฟีเจอร์ต่างๆของ TOSTEM เองก็มีทั้ง ที่ที่อยู่กรุงเทพหรือที่นี่ก็อยู่คล้ายๆกันนะครับเพราะเราสามารถที่จะเข้ามาดูแล้วก็มาศึกษาได้นะครับ เรามีทีมงานที่ช่วยในการเรื่องของให้คำปรึกษานะครับเรื่องของประตูหน้าต่างนะครับ แล้วก็จริงๆยินดีเลยนะครับที่จะเข้ามา สตูดิโอของเราได้เลยนะครับ มาแล้วก็มา ใช้บริการนะครับ เรามาดูเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ยินดีนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ เชิญนะครับมา ใช้สตูดิโอของเรานะครับ แล้วก็ใครอยากทำบ้านทำต่อเติมบ้านก็ยินดีนะครับ เราให้คำปรึกษาเรื่องของ โซลูชันประตูหน้าต่าง นะครับที่ ที่ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะแบรนด์ของ TOSTEM
ครับ
So I'm truly honored to being here to join this event on behalf of Lixil. So first of all, I'd like to tell my biggest appreciation and uh, congratulations to Ken Company for opening the first TOSTEM Studio in Northern East Region, Thailand.
ครับก็คุณอิชิโร่บอกว่าเป็นความภูมิใจของแกมากที่ได้มาร่วมงานตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกเราเนี่ยมาในนามของบริษัทแม่คือ Lixil แต่ว่าตัวแบรนด์ product ของเราเนี่ยคือ TOSTEM แล้วก็ที่พวกเรายืนอยู่กันตรงนี้เราเรียกว่าเป็น TOSTEM Studio ซึ่งของเคนเนี่ยก็เป็นแห่งแรกของเรานะครับที่ในภาคอีสานเลยนะครับก็แกก็ขอมาแสดงความยินดีด้วยตัวเองด้วยนะครับ